เพลงนี้ใครร้องได้ก็ช่วยร้องด้วยนะครับ
หยุดอาการอ่อนไหว ที่เธอแสดงหยุดทำเธอทางเห็นใจ หยุดถ้อยคำมันหวานที่เหมือนยังมีเยื่อใย หยุดมาถามคำถามว่าฉันเป็นไง หยุดบอกว่าเธอเสียใจเท่าไรที่เธอไปกับเขา ทิ้งฉันเกือบจะตายบอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันจริงใจ ก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉันก็ร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป
เอามีหน้าม้าแถวไหนขอเสียงสักนิดได้ไหมครับ เยี่ยมมาก <laughs> ใครช่วยส่งเสียงขอให้มีความสุขตลอดปี
หยุดบอกฉันได้ไหม ว่าถึงยังไง ก็ยังคิดถึงเป็นห่วง เธอไม่รู้ใช่ไหม ว่าทุกคำทำร้ายใจ เธอไม่รักก็รู้กันดีไม่มีอะไรจะชดเชยมันได้หยุดถ้อยคำอ่อนหวาน ที่ล้วนแต่บาดใจ บอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันจำใจ ก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉันก็ร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป
ข้างหน้ามาใกล้ๆนะครับ
อยู่ด้วยกันเอาไว้ หยุดแค่ บอกเลยว่าความสงสารเหมือนน้ำมันราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจเธอก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉันก็ร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป ขอร้องจริง ไม่รักก็ปล่อยฉันไป
ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีเอเย่นของ หนังสือในเครือสนามกีฬานะครับ ทุกท่านนะครับ นี่มาจากจังหวัดไหนกันบ้างครับ มีใครเชียงใหม่หรือเปล่าเอ่ย มีเปล่า โอ้มีคนเชียงใหม่3 คนมาได้ <laughs> มีแค่นี้เองเหรอครับ คนบ้านนะ และที่เหลือมาจากไหนกันครับ กรุงเทพ กรุงเทพก็ไม่มี ภาคใต้ครับ ภาคใต้ ภาคใต้ก็ไม่มี ภาคอีสานครับ แล้วที่เหลือคุณมาจากที่ไหนกันครับ เอเย่น international หรือเปล่า มาจากต่างประเทศ สวัสดีข้างหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้มีเพลงอีกเพลงนะครับ เพลงสนุกๆมาฝากกันนะครับ เป็นซิงเกิล จากปีที่แล้วของนัทครับ